สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Pixel เรื่องราวการต่อสู้ระหว่างเกมและคน ที่จะพาทุกคนนั้นไปสู่โลกแห่งเกมตู้ในยุค แปดสิบ จะเป็นอย่างไรถ้าหากเกมในวัยเด็กที่เล่นกัน ถูกลุกล้ำเข้ามาในโลกของความเป็นจริงที่นอกจอ เรื่องราวในหนังมันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องราวย้อนไปในวัยเด็กของแซมเบลนเดอร์ ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งพระเอกและเหล่าผองเพื่อน พวกเขานั้นก็ได้กอบกู้โลกนับพันๆครั้ง ด้วยเงิน ยี่สิบห้า เซนต์ต่อเกมในเกมอาร์เคดและด้วยความเก่งกาจของพระเอกในการเล่นเกมตู้ที่ตัวของเขานั้นก็สามารถจดจำ pattern รูปแบบของเกมได้หมด ไม่ว่าจะเป็นแพ็กแมน กาลากา หรือ Space Invader ไม่ว่าจะเกมไหนๆพระเอกเขาก็ทำคะแนนสูงติดอันดับหนึ่งทุกตู้ ซึ่งวิลคูเปอร์เพื่อนสนิทในวัยเด็กของพระเอก เนื่องจากตัวของเขานั้นก็เล่นเกมอาร์เคดไม่ค่อยเก่ง แต่เขาก็มีทักษะในการคีบตุ๊กตาที่ขั้นเทพเหนือใคร และในขณะที่วิลกำลังจะคีบชิวอี้ออกมาจากตู้ตุ๊กตา เขาก็พูดบ่นพึมพำไปว่าพลังจงอยู่กับข้า พลังจงอยู่กับข้า และหลังจากนั้นวิลเขาก็พูดบอกกับพระเอกว่าระดับเซียนอย่างนาย มันต้องประกาศให้โลกรู้ พร้อมกับยื่นโบชัวการแข่งขันชิงแชมป์เกมตู้ระดับโลกในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ให้กับพระเอก และในขณะที่ลัดโลลามันซอฟ เด็กขั้นเทพที่เป็นเพื่อนของพระเอกอีกคน ซึ่งตัวเขานั้นก็ต่างจ้องมองแล้วฝันที่อยากจะเจอตัวละครในเกม Dojo Quest อย่างเลดี้ลิซ่าซึ่งแม่สาวชุดแดงนี้ เธอก็ทั้งสวยและหุ่นเชงกระเดะ และในที่สุดการแข่งขันชิงแชมป์เกมตู้ระดับโลกมันก็มาถึง ซึ่งคู่แข่งอันดับหนึ่งของพระเอกนั้น นั่นก็คือเอ็ดดี้จอมซัดไฟ ซึ่งการแข่งขันในค่ำคืนนี้ มันก็จะถูกถ่ายบันทึกและเก็บใส่ไว้ในแคปซูลอวกาศของนาซาก่อนที่มันจะถูกยิงออกไปที่นอกระบบสุริยะจักรวาล แหมอลังการงานสร้างจริงเชียว และหลังที่เหล่าเซียนเกมตู้เริ่มลงมือแข่งขัน ในที่สุด พวกเขาก็ได้สองคู่ท้าชิงที่จะมาดวลวัดกันตัวต่อตัว นั่นก็คือพระเอกที่ตัวเขานั้นก็สามารถทำคะแนนเกมกาลาก้าได้สูงสุด ส่วนเอ็ดดี้แพลนจอมซัดไฟ เขาก็สามารถทำคะแนนเกมแพ็กแมนได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน จึงทำให้พวกเขาทั้งคู่ต่างต้องมาชี้ชะตาตัดสินด้วยเกมดองกี้คอง ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่มีสูตร pattern ตายตัว และในที่สุดพระเอกเขาก็ต้องพ่ายแพ้กับเอ็ดดี้และนั่นมันก็คือเรื่องราวในวัยเด็กของพระเอกกับเพื่อนๆ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันพระเอกกับวิลตอนนี้เขาก็ยังเป็นสองเพื่อนซี้ที่ต่างพูดคุยย้อนนึกถึงเรื่องในวัยเด็กแต่ทว่าตอนนี้ตัวของวิลนั้นเขาก็เป็นถึงประธานาธิบดีของสหรัฐส่วนพระเอกที่ยังจำฝังใจกับเรื่องราวในวัยเด็กที่ตัวเขานั้นพ่ายแพ้ในแมตช์แข่งเกมตู้นัดสำคัญมันจึงเป็นปมในอดีตที่ติดตามตัวเขามาตลอดจึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขาจึงเป็นได้แค่พนักงานรับติดตั้งอุปกรณ์ที่ดูไร้ความก้าวหน้าทางอาชีพ แต่ทว่าระหว่างที่พวกเขาทั้งคู่กำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น จู่ๆข่าวของวิลมันก็ถูกออกอากาศทางทีวีตอนที่เขานั้นก็กำลังโปรโมทโครงการรักการอ่าน แต่ทว่าประธานาธิบดีสหรัฐกลับอ่านคำที่ออกเสียงยากสะกดผิดผิดถูกถูกจึงทำให้ถูกเด็กๆล้อแหมช็อตนี้คิดถึงลุงที่บ้านตอนที่อ่านชื่อวัคซีนผิดเลยแหมแค่หยอกๆนะครับและหลังที่ทั้งคู่กินข้าวเสร็จวิลเขาก็พูดบอกกับพระเอกว่าตัวนายก็เก่งกว่าอาชีพที่นายทำอยู่ตอนนี้นะนายต้องเลิกคิดเรื่องในอดีตและหางานทำที่เหมาะสมกับสมองของนายซะตัดภาพไปที่เกาะกวมเมื่อจู่ๆพวกเอเลี่ยนจากต่างดาวพวกมันได้บุกเข้าโจมตีโลกเพราะมันดันเข้าใจผิดคิดว่าการที่นาซาได้ส่งไทม์แคปซูลที่บันทึกเรื่องราวของมนุษย์ตอนที่แข่งขันเกมตู้ชิงแชมป์โลกเมื่อปี แปดสิบสอง ซึ่งพอพวกมันเห็นคลิปวิดีโอนี้พวกเอเลี่ยนมันก็ดันเข้าใจผิดคิดว่านี่มันก็เป็นการประกาศสงครามจากต่างดาว มันจึงส่งเกมสุดฮิตในยุค แปดสิบ เข้ามาโจมตีจัดการเอาคืนพวกมนุษย์เช้าวันต่อมาพระเอกเขาก็ออกเดินทางมาติดตั้งเกมที่บ้านหลังหนึ่งให้กับแมตตี้จึงทำให้พระเอกนั้นเขาได้พบกับไวโอเลตแวนแพทเทิร์นแม่ม่ายลูกติดที่โดนสามีทิ้งเลยด้วยความโศกเศร้าคับแค้นใจจึงทำให้ไวโอเลตเธอได้ระบายเรื่องนี้ให้กับพระเอกฟังจนกระทั่งตัวของพระเอกนั้นก็เกือบเผลอใจเกือบเข้าไปจูบเธอและหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ถูกประธานาธิบดีเพื่อนซี้เรียกให้ตัวของเขานั้นรีบเข้าไปพบที่ทำเนียบขาวจึงทำให้เขารู้ว่าแท้จริงแล้วสาวที่เขาเผลอใจที่คิดจะจูบปากด้วยนั้นเธอก็มียศสูงถึงเป็นพันโทแถมอีกทั้งเธอก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและก็อาวุธและหลังที่พระเอกได้เจอกับวิลประธานาธิบดีของสหรัฐก็ได้เปิดวิดีโอตอนที่พวกต่างดาวยกพลถล่มเกาะกวมเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาต่างก็ต้องตกใจเพราะนี่มันก็คล้ายกับเกมตู้สุดฮิตอย่างกาลากาและที่ประหลาดใจไปยิ่งมากกว่านั้นเทคโนโลยีที่พวกเอเลี่ยนมันใช้ทุกอย่างที่ถูกมันโจมตีมันก็จะแหลกเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกับ Pixels ที่จับตัวกันมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเกมแปดบิตสมัยก่อนและเท่านั้นยังไม่พอพวกมันก็ยังจับทหารกองทัพขึ้นไปบนยานเป็นตัวประกันของมันอีกด้วยและเย็นวันนี้เองพระเอกก็ได้พบกับลัดโลเด็กขั้นเทพผู้ที่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นเด็กอัจฉริยะ ในบรรดาของคอเกม ซึ่งตอนนี้ตัวของเขานั้นก็กลายเป็นนักทฤษฎีสมคบคิดที่ยังคงหลงเสน่ห์ของเลดี้ลิซ่าแบบไม่มีเสื่อมคลาย เขาจึงรีบพาพระเอกกลับไปที่บ้านของเขา พร้อมพูดบอกกับพระเอกอีกว่าพวกเราทุกคนกำลังจะถูกล้างเผ่าพันธุ์ แถมลัดโลก็ยังเปิดวิดีโอลับที่ได้เบาะแสมาจากการแฮ็ก ซึ่งมันก็เป็นสารจากต่างดาวว่าศึกเกมตู้ระหว่างดวงดาว มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และผู้ที่ชนะเท่านั้นที่ได้ครอบครองดวงดาวของคนแพ้ ซึ่งเกมแรกที่เกาะกวมนั้น ที่พวกต่างดาวก็ต่างบุกโจมตีโลกแบบไม่ให้ทันตั้งตัว ซึ่งมันก็เลือกโจมตีด้วยเกมกาลากา และหลังจากที่ชาวโลกก็พ่ายแพ้ไปในเกมแรก แถมพวกต่างดาวมันก็ยังพูดบอกอีกว่าพวกเจ้ามีสามชีวิต ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่สองชีวิตแล้ว และถ้าหากตายหมดเมื่อไหร่ โลกมนุษย์ก็จะถูกยึดและทำลาย และเท่านั้นยังไม่พอ พวกมันก็ยังบอกพิกัดและก็เวลาที่เริ่มต้นเกมต่อไป ในอีก สิบห้า ชั่วโมงข้างหน้านี้ และพอพระเอกรู้ข้อมูลนี้ เขากับลัตโลก็รีบวิ่งไปบอกวิลในทำเนียบขาวว่าพวกต่างดาวมันก็ใช้รูปแบบเดียวกันกับเกมตู้เป๊ะ ที่หยอดหนึ่งเหรียญพวกเราก็จะได้สามชีวิต ซึ่งศึกครั้งต่อไปมันก็คือทางเหนือของอินเดีย และถ้าหากพวกเราไม่รีบหยุดมันแล้วล่ะก็ เราจะเหลือเพียงหนึ่งชีวิต แต่ทว่าทางด้านวิลเขาก็พูดตอบกลับเพื่อนๆของเขาไป ว่าแค่นี้ทางสภาก็มองเขาเป็นตัวตลกในที่ประชุมแล้ว ที่เขามองว่าสงครามนี้มันเป็นเรื่องของตู้เกมในยุค แปดสิบ เขาจึงทำได้แค่รับฟังในสิ่งที่พระเอกกับลัตโลพูด แต่วิลก็ไม่ได้ออกคำสั่งเพื่อเตรียมรับสถานการณ์นี้แต่อย่างใด ซึ่งในที่สุดพอถึง สิบห้า ชั่วโมงตามที่พวกต่างดาวพูดเตือนเอาไว้ เพียงช่วงเวลาพริบตาทัชมาฮาลหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ล้ำค่าที่สุดของอินเดีย มันก็ถูกโจมตี และหายวับไปกับตา และพอจบเกมนี้แล้วพวกเอเลี่ยนมันก็ทำเหมือนเคย คือการจับตัวประกันของชาวโลก ขึ้นไปบนยานของมันอีกหนึ่งคน และหลังจากที่ข่าวนี้แพร่ออกไป วิลเขาก็เลยแต่งตั้งให้พระเอกกับลัตโลให้ทำงานร่วมกับพันโทไวโอเลตให้เธอนั้นคอยจัดหาอาวุธพิเศษให้กับเหล่านักเกมเมอร์ arcade ในการต่อสู้กับเอเลี่ยนจากต่างดาว ซึ่งพระเอกเขาก็พูดกับหน่วยซีลที่เป็นสุดยอดฝีมือของกองทัพ ว่าเขาก็จะสอนทักษะพิเศษฉบับรวบรัดของเหล่าบรรดาเซียนเกมตู้ในยุค แปดสิบ และพวกคุณจะได้สามารถเอาทักษะนี้เอาไปต่อสู้ในเกมที่สาม ซึ่งเรานั้นก็จะพ่ายแพ้พวกมันไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับลัตโลต่างก็ช่วยกัน train พวกหน่วยซีลพวกนี้ให้ฝึกเล่นเกม arcade ทุกเกมที่เป็นสุดยอดเกมฮิต และเท่านั้นยังไม่พอพระเอกก็ยังสอนเทคนิคลับในการอ่าน pattern ของแต่ละเกม ซึ่งศึกครั้งต่อไปที่พวกเอเลี่ยนจะใช้จัดการแข่งขันนั้น มันก็คือสวนสาธารณะใจกลางลอนดอนประเทศอังกฤษ และพอตกดึกในที่สุดช่วงเวลาที่ทุกคนต่างรอคอยมันก็มาถึง ซึ่งในด้านทีมหน่วยซิลที่ถูกพระเอกฝึกมาแค่ช่วงระยะเวลาเพียงสั้นๆ ทุกคนต่างก็ถือปืนลำแสงพร้อมกับเตรียมที่จะยิงพวกเอเลี่ยนในรูปแบบของเกม arcade ซึ่งเกมนี้มันก็คือเกม Centipede พระเอกเขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าตั้งใจทำตามในสิ่งที่ถูกฝึกมาพร้อมกับให้ใช้ปืนลำแสงเล็งยิงไปที่หัวของตะขาบพวกนั้น แต่ทว่าพวกหน่วยซิลเขากลับตื่นสนามแทนที่ยิงไปที่หัวกลับยิงไปที่กลางลำตัวของพวกตะขาบจึงทำให้ตะขาบพวกนี้มันแยกตัวจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ภายในเวลาอันรวดเร็วและพอพระเอกเห็นว่าเกมนี้ฝั่งของเขาก็กำลังจะพ่ายแพ้เขาจึงตัดสินใจหยิบปืนลำแสงขึ้นไปยืนโซโล่เดี่ยวกระหน่ำยิงพวกตะขาบแบบไม่ยั้งและพอ level up พระเอกจึงพูดบอกกับลัดโลว่างานนี้พวกเราทั้งคู่ต้องช่วยกันกอบกู้โลกแล้วล่ะจึงทำให้ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ต่างก็สนุกสนานเหมือนกับหลุดไปในโลกของเกมและเท่านั้นยังไม่พอ พวกเขาต่างก็ช่วยกันยิงถล่มทำแต้มกันอย่างเมามันและในที่สุดเกมนี้ฝั่งชาวโลกก็เป็นผู้ชนะไปในศึกในครั้งนี้และหลังจากนั้นพวกเอเลี่ยนพวกมันจึงส่งบรรณาการมาให้เป็นรางวัลแห่งชัยชนะวิลเขาจึงตัดสินใจใช้อำนาจของประธานาธิบดีของสหรัฐทำการแต่งตั้งให้พระเอกจัดตั้งทีมกอบกู้โลกแต่ทว่าถึงพระเอกนั้นเขาจะเป็นสุดยอดเซียนเกมตู้แต่เขาก็ไม่ได้เก่งไปหมดซะทุกเกม วิลจึงพูดบอกพระเอกไปว่างั้นเราคงต้องไปขอให้เอ็ดดี้ที่เขานั้นก็เคยเป็นสุดยอดฝีมือให้เข้ามาร่วมทีมกอบกู้โลกกับเราในครั้งนี้ด้วย แต่ทว่าเอ็ดดี้จอมซัดไฟตอนนี้เขาก็ถูกจับติดคุกคดีแฮ็กเข้าบริษัทมือถือโกงเงินไปร่วมๆห้าสิบล้านและเท่านั้นยังไม่พอเขายังถูกสั่งจำคุกเป็นเวลานานถึงยี่สิบปีและพอเอ็ดดี้เขารู้ว่าตัวของเขานั้นก็เป็นตัวแปรสำคัญในภารกิจในครั้งนี้เขาก็เลยพูดร้องขอกอดส่วนตัวกับวิลและเท่านั้นยังไม่พอก็ยังขอพ้นโทษในคดีที่เขาก่อทันที แถมอีกทั้งยังไม่ขอยอมจ่ายภาษีให้กับรัฐอีกเลยตลอดชีวิต และข้อสุดท้ายมันอาจจะแปลกแหวกแนวไปหน่อยเอ็ดดี้เขาก็อยากขอไปดินเนอร์กับเซเลน่าวิลเลียมหรือจะเป็นมาธาสจวตในห้องนอนของลินคอล์นซึ่งตัวของวิลนั้นเขาก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องยอมตบปากรับคำกับเอ็ดดี้ไปซึ่งตอนนี้ทางด้านพระเอกลัดโลและก็เอ็ดดี้พวกเขาทั้งสามคนต่างก็มีชุดทีมที่เขียนคำว่า arcade แปะไว้ที่กลางอกและเกมต่อไปมันก็คือเกมแพ็กแมนซึ่งเกมนี้มันก็เป็นเกมที่เอ็ดดี้นั้นเขาถนัดมากที่สุดซึ่งเกมนี้ไวโอเลตเธอก็ทำการปรับแต่งรถมินิคูเปอร์ให้เป็นผีที่คอยไล่จับแพ็กแมนในเกมและผู้เล่นคนที่สี่ที่เป็นผู้เล่นพิเศษสำหรับเกมนี้นั่นก็คือศาสตราจารย์โทรุอิวาตานิผู้ที่สร้างและก็ให้กำเนิดแพ็กแมนและพอศาสตราจารย์โทรุเจอกับแพ็กแมนเขาก็ตัดสินใจเดินลงมาจากรถพร้อมพูดบอกกับทุกคนว่าเจ้างับงับทรงกลมสีเหลืองตัวนี้มันก็เป็นฝ่ายดีผมก็สร้างมันมาเพื่อมอบความสุขให้กับผู้คนบนโลกและหลังจากนั้นศาสตราจารย์เขาจึงตัดสินใจ เดินเข้าไปใกล้มันพร้อมกับพูดบอกกับแพ็กแมนว่าลูกชายที่รักของพ่อลูกต้องเป็นเด็กดีนะแต่ทว่าพอเขาพูดจบแพ็กแมนมันก็งับเข้าไปที่แขนของศาสตราจารย์ทันทีและพอโดนแบบนั้นเขาก็ถึงกับตุ๊ดแตกร้องกรีดลั่นพร้อมกับรีบวิ่งหนีออกไปจากเกมการแข่งขันนี้ทันทีจึงทำให้ตอนนี้พระเอกลัดโลและก็เอ็ดดี้ต่างต้องโชว์ลีลาจัดการขับรถไล่ล่าเจ้าปีศาจสีเหลืองตัวนี้ ซึ่งทางด้านเอ็ดดี้เขาก็โชว์ลีลาได้อย่างน่าประทับใจไล่ต้อนและกวาดแพ็กแมนทั้งสองตัวได้อย่างสำเร็จอย่างรวดเร็วแต่ทว่าเจ้าแพ็กแมนตัวสุดท้ายนั้นหลังจากที่มันก็กินเหรียญเข้าไปจึงทำให้มันนั้นสามารถตามไล่กินพวกผีอย่างพวกเขาและหลังจากนั้นมันก็ไม่รอช้ารีบจัดการกับลัดโลพร้อมกับเอ็ดดี้จึงทำให้ตอนนี้ก็เหลือแค่เพียงพระเอกเท่านั้นที่ต้องดวลตัวต่อตัวกับมันซึ่งทางด้านพระเอกเขาก็ใช้เวลาเพียงไม่นานสามารถจัดการกับแพ็กแมนตัวสุดท้ายพร้อมกับปิด job เกมนี้จนแต้มกลับมาเสมอกันแล้วที่สองต่อสองซึ่งตอนนี้ทุกคนต่างยกให้พระเอกเป็นทีมฮีโร่ในการกอบกู้โลกเป็นวีรบุรุษเกมตู้ในยุค แปดสิบ ที่ทุกคนนั้นต่างชื่นชมและทันใดนั้นลัดโลเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับอุ้มรางวัลจากชัยชนะที่เอเลี่ยนจากต่างดาวส่งมาให้ ซึ่งนั่นมันก็คือเจ้าคิวเบิร์ดอีกหนึ่งเกมในตำนานของเกม แปด บิต และหลังที่พวกเขากำชัยชนะมาสองเกมติดแล้วพอทางด้านพระเอกเห็นลูกของไวโอเลตกำลังเล่นเกมคอนโซลในยุคปัจจุบันเขาก็เลยพูดถามกับแมตตี้ว่าเกมนี้มันสนุกตรงไหนกันมันไม่เห็นจะมี pattern อะไรจะเกิดตรงไหนเราก็ไม่รู้และพระเอกเขาก็พูดบอกกับแมตตี้ไปว่าเคล็ดลับในการชนะของเขานั้นนั่นก็คือการจดจำ pattern ของแต่ละเกมและอาศัยความได้เปรียบตรงนี้เอาชนะทุกคนพอได้ยินแบบนั้นแมตตี้เขาก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไปว่าเกมในโลกของผมนั้นมันก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแค่คิดว่าตัวเองอยู่ในเกมและดิ้นรนไม่ให้ตายถึงตายเราก็สามารถกดเริ่มเกมใหม่ได้และนี่ล่ะก็คือสิ่งที่แตกต่างจากเกมยุคก่อนเพราะเกมสมัยนั้นมันก็ไม่มีหรอกคำว่า restart ถ้าหากตายคุณก็ต้องเริ่มเกมใหม่ทั้งหมดตั้งแต่แรกและเนื่องจากตอนนี้ประธานาธิบดีของสหรัฐก็กำลังจัดงานเลี้ยงฉลองทีมอาร์เคดที่ช่วยกอบกู้โลกได้ถึงสองครั้งรวดพระเอกจึงตัดสินใจพูดชวนให้ไวโอเลตนั้นไปเป็นคู่ควงของเขาในงานเลี้ยงคืนวันพรุ่งนี้อีกด้วยและพอถึงคืนงานเลี้ยงในขณะที่ทุกคนกำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่นั้น จู่ๆพวกต่างดาวมันก็ส่งสารมาให้กับชาวโลกว่าเกมที่สองที่แกเอาชนะพวกเราได้นั้นชาวโลกก็ไม่เล่นตามกติกามันจึงส่งผลให้พวกคุณถูกปรับแพ้และเท่านั้นยังไม่พอพวกเอเลี่ยนมันก็ยังพูดบอกกับพวกเขาทุกคนอีกว่าอีกสิบสองชั่วโมงข้างหน้านี้พวกเราจะทำการล้างบางชาวโลกนี้สิ้นซากและพอได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างกรีดร้องพร้อมกับรีบวิ่งหนีเพื่อมุ่งหน้าจะกลับบ้านส่วนทางด้านเอ็ดดี้จอมซัดไฟ เขาก็แอบรีบชิ่งออกไปที่ด้านนอกด้วยเช่นเดียวกันซึ่งพอทางด้านแมตตี้เห็นว่าเอ็ดดี้กำลังจะวิ่งหนีเขาก็เลยพูดบอกเอ็ดดี้ไปว่าผมก็รู้ความลับของคุณหมดแล้วล่ะพร้อมกับยื่นแว่นตาของเอ็ดดี้ที่เป็นหลักฐานที่สำคัญยื่นคืนให้กับเขาและแมตตี้ก็ยังพูดบอกกับเขาอีกว่าคุณก็เขียนสูตรโกงในเกมเอาไว้ที่ด้านหลังแว่นตาที่คุณใส่แบบนี้สินะคุณถึงได้เป็นแชมป์โลกในปี หนึ่งเก้าแปดสอง แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆยานของพวกเอเลี่ยนมันก็โผล่มาพร้อมกับทำการดูดร่างของแมตตี้ขึ้นไปบนยานต่อหน้าต่อตาของทุกคน และหลังจากนั้นไวโอเลตเธอก็พูดถามกับคิวเบิร์ตว่าเราจะยับยั้งหายนะในครั้งนี้ได้หรือเปล่าแต่ทว่าทางด้านคิวเบิร์ตเขาก็พูดบอกทุกคนกลับไปว่ามันสายเกินไปแล้วเพราะตอนนี้ยานแม่ของเราก็กำลังสร้างนักรบจากวิดีโอเกมเพื่อเตรียมจะมาถล่มดาวโลกนี้แล้วล่ะทางด้านพระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับทุกคนไปว่าทางเดียวที่เราจะช่วยทุกคนได้นั่นก็คือพวกเรานั้นต้องขึ้นไปที่ด้านบนยานแม่ของมัน เช้าวันต่อมาในที่สุดยานแม่ของพวกเอเลี่ยนมันก็ปล่อยนักรบจากวิดีโอเกมนับล้านตัวออกมาจากยานซึ่งตัวละครประหลาดจากในเกมอาร์เคดพวกมันต่างก็บุกเข้าโจมตีชาวโลกอย่างรวดเร็ว พระเอกลัตโลไวโอเลตและประธานาธิบดีสหรัฐอย่างวิลพวกเขาต่างก็ช่วยกันที่ทำการหยุดหายนะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แต่ทว่าในขณะที่ลัตโลกำลังใช้ปืนลำแสงจ่อยิงไปที่นินจาอย่างโมมันอยู่นั้น แต่ในที่สุดเรื่องที่เขารอคอยมาตลอดชีวิตตั้งแต่วัยเด็กมันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆตัวละครอย่างเลดี้ลิซ่าแม่สาวชุดแดงเธอก็เกิดปรากฏตัวจึงทำให้ลัตโลนั้นเขาต้องตัดสินใจโยนอาวุธทิ้งพร้อมพูดบอกกับเธอไปว่าต่อให้ตัวเขานั้นต้องถูกเลดี้ลิซ่ากำจัด เขาจะไม่มีวันเสียใจซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเธอทำให้เขาได้รู้จักรักแท้และพอเลดี้ลิซ่าได้ยินแบบนั้นเธอตัดสินใจโยนดาบคู่กายทิ้งพร้อมกับจ้องมองและยิ้มให้กับลัตโลและในที่สุดทั้งคู่ก็เดินเข้ามากอดและก็จูบกัน แหมฟินจุงเบยทางด้านยานแม่พวกมันก็ดูดทางด้านพระเอกและเพื่อนๆขึ้นไปที่ด้านบนยานของมันเพื่อทำการแข่งขันเกมชี้ชะตาและถ้าหากพระเอกชนะนักรบเอเลี่ยนจากในเกมอาร์เคดทั้งหมดที่กำลังไล่ถล่มดาวโลกอยู่ตอนนี้พวกมันก็จะถูกทำลายทิ้งทันทีแต่ทว่าถ้าหากแพ้ทุกคนบนดาวโลกนี้ต้องตายซึ่งเกมสุดท้ายที่พระเอกต้องเล่นนั้นมันก็คือดองกี้คองเกมเดียวที่พระเอกเคยพ่ายแพ้ในวัยเด็กให้กับเอ็ดดี้จอมซัดไฟ และในที่สุดเกมชี้ชะตานี้มันก็เริ่มต้นขึ้นทางด้านพระเอกเขาก็เลยรีบพูดตะโกนบอกทุกคน ว่าเขาก็ไม่รู้จะเอาชนะเกมนี้ได้ยังไงกันเพราะเกมนี้มันก็ไม่มี pattern ทางด้านแมตตี้เขาก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไปว่าคุณก็คิดว่าตัวของคุณนั้นอยู่ในเกมและดิ้นรนทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตายมันก็เท่านั้นและแมตตี้เขาก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าในเกมแข่งขันชิงแชมป์โลกที่คุณแพ้เอ็ดดี้แท้จริงแล้วเขาก็ขี้โกงเขาก็เขียนสูตรโกงเกมซ่อนเอาไว้ที่ด้านหลังแว่นตาที่เขาใส่และพอพระเอกได้ยินแบบนั้น และพอเขารู้ว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเองก็คือแชมป์โลกเกมดองกี้คองมันก็เลยทำให้เขามีความมั่นใจเกินร้อยไล่เอาใช้ค้อนถล่มฟาดถังไม้และกระโดดหลบลูกไฟอย่างคล่องแคล่วและในที่สุดพระเอกก็สามารถเอาชนะเกมนี้ได้อย่างง่ายดายลบปมทั้งหมดที่เขาเคยมีในอดีตวัยเด็กและสามารถช่วยตัวประกันทั้งสามคนได้สำเร็จ แต่ทว่าหลังที่เกมนี้จบลงนักรบเอเลี่ยนจากในเกมอาร์เคดทั้งหมด มันก็ถูกทำลายหายวับไปกับตาด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงคนรักของลัตโลอย่างเลดี้ลิซ่าและหลังที่เรื่องวุ่นวายทุกอย่างจบลงทางด้านเอ็ดดี้จอมซัดไฟ เขาก็เดินยอมมาพูดสารภาพบอกกับพระเอกว่าแท้จริงแล้วเขาก็โกงสูตรเกมมาโดยตลอดและเขาก็ยอมยกให้พระเอกนั้นเป็นแชมป์โลกเกมตู้ในยุค แปดสิบ แต่ทว่าตอนนี้ก็มีลัตโลคนเดียวเท่านั้นที่ตัวเขาเองก็ยังโศกเศร้าไม่ยอมหายทันใดนั้นเองจู่ๆทางด้านคิวเบิร์ตมันก็กลับกลายร่างเป็นเลดี้ลิซ่าและพอเห็นแบบนั้น ลัตโลเขาก็ไม่รอช้ารีบวิ่งเข้ามากอดพร้อมกับจูบเธอให้สาสมกับการรอคอย ส่วนทางด้านจิมประธานาธิบดีของสหรัฐ เขาก็ได้ความรักและความไว้วางใจจากประชาชนทั่วประเทศ ทางด้านพระเอก เขาก็ได้มีโอกาสจูบและคบหาดูใจกับไวโอเลตแม่ของแมตตี้ และคนสุดท้ายอย่างเอ็ดดี้จอมซัดไฟเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือการดินเนอร์กับเซลิน่าวิลเลียมและมาธาสจวตในห้องนอนของลินคอล์นและเรื่องราวทุกอย่างมันก็จบลงอย่าง happy ending และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ